ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 115 767 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 57เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ของอาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมานะครับนี่ วันจันทร์ที่ 25 ที่ผ่านมานะครับเนาะบนวิ่งรูด 8 กับ 9 8 กับ 9กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่างวิ่งรูด 4 กับ 5กับมา5นะครับ แต่ว่าอาจารย์จับคู่ไปบ่ถึงนะครับเนาะ มีแค่ 50 51 ครับเลขล่างปัดออก 57 ครับ เอาก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับงวดนี้ก็เตรียมพามาตามต่ออีกนะครับ เพราะอาจารย์ก็ส่งมาแล้วนะครับเนาะ ครับวันพุธ ที่ 27 2566 นะครับ ครับ ครับบนวิ่งลูดนะครับ 6 กับ 7พี่น้อง ครับส่วนอาจารย์จับคู่62 63 72 73นะครับ ครับ ก็มีตัวกันพี่น้อง ตัวกัน หรือว่าตัวร่องนะครับ64 74ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างนะครับ ครับล่างวิ่งรูด8 กับ 9นะครับ ครับส่วนอาจารย์จับคู่เน้นๆมาให้เนาะครับเนาะ82 83 92 93ครับ ตัวรองนะครับเด้อ84 94ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะกับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับบนวิ่งรูด6กับ7นะครับ ครับ62 63 72 73ลอง64 74ครับส่วนล่างวิ่งรูด8กับ9 82 83 92 93ลอง84 94นะครับเนาะเอาพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขาเด้องวดนี้อาจารย์เนี่ย ครับแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนารูดบน6กับ7นะครับ เน้น62 63 72 73ครับ ครับตัวร่องกับ64 74เนาะพี่น้องเนาะเอา ครับ ล่างรูด8กับ9เน้น82 83 92 93ลอง84 94ครับคนริมทางนะครับเนาะ ครับ เอาจากมั่วๆเดี๋ยวจังน้อยนะพี่น้องเนาะพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าเด้อปังๆ ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับกับตัวไว้นำมักตัวใดชอบตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม